สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแขนเสื้อมาตรฐานกันนะคะ จริงๆแล้วแขนเสื้อก็มี หลาย แบบนะ สร้างแบบสามเหลี่ยม สร้างแบบสี่เหลี่ยม มีเยอะค่ะ แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ก็ใช้กันได้หมดแล้วค่ะ วันนี้จะมาสอน แบบแขนเสื้อสำเร็จรูปมาค่ะ ที่ทำไป คลิปแพทเทิร์นเสื้อนะคะ ที่วัดวงแขนได้ สี่สิบแปด ครึ่ง วันนี้เราจะมาทำแขนเสื้อ เอ่อถ้า สี่สิบแปด ครึ่ง ก็ต้องทำประมาณแขนเสื้อให้ได้สัก ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเวลาเราเข้าหัวแขนนี้เวลาเรารีดหัวแขนนะคะ มันจะเข้าเป็น รูปแขนสวยดี ทีนี้เรามากำหนดนะคะ สี่สิบแปด ครึ่ง แขนเสื้อสำเร็จรูปก็เราจะใช้ ความกว้าง สามสิบหก เซนติเมตรนะคะ เราตีเส้นจาก กระดาษริมด้านบนมาสักหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็เราก็มี ส่วนหัวแขนนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งจาก สามสิบหกอะค่ะ ก็จะได้ข้างละ สิบแปด เซนติเมตร เราตีเส้นลงมานะคะกำหนดให้ที่ตีเส้นจุดที่หนึ่งนะคะ ตีเส้นลงมา ยี่สิบสอง เซนติเมตร เป็นความยาวของแขนนะคะ จะกำหนดให้เป็นจุดที่สอง แล้วก็จุดที่หนึ่งถึงจุดที่สาม เราก็วัดลงมา สิบห้า เซนติเมตรนะคะ จากจุดที่หนึ่ง ไปที่จุดที่สี่ จุดที่ห้า เราก็ใช้ สิบแปด เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ตีเส้นไปเลยค่ะ แล้วก็จาก ห้า ถึง หก ตรงนี้ก็ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ความยาวของแขนเสื้อ สี่ถึงเจ็ด ก็ ยี่สิบสอง เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ เป็นจุดที่เจ็ดนะคะ หก เจ็ด ก็ สิบแปด เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ตีเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ จากจุดที่สาม เราก็ตีออกไป สิบแปด เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ สิบแปด เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ เป็นจุดที่แปด แล้วก็จุดที่เก้า ทีนี้จากจุดที่หนึ่งถึงจุดที่เก้า เราตีเส้นยาวลงมาเลยค่ะ จุดที่หนึ่งถึงจุดที่แปดก็ตีเส้นลงมาเลยค่ะ จุดที่หนึ่งถึงจุดที่เก้าเราแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็จะได้ประมาณยี่สิบสาม ครึ่งประมาณนี้ค่ะ เราก็แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ก็กำหนดจุดไว้กำหนดจุดไว้ หนึ่งถึงแปด ก็แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนกันค่ะ กำหนดจุดไว้นะคะ จุดที่หนึ่ง ถึงจุดที่ เรากำหนดจุดไว้นะคะ ส่วนแรก จะเป็น จุดที่สิบเอ็ดเราก็วัดขึ้นไป สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ จุดที่สิบสอง กึ่งกลางของ ของส่วนที่สามนะคะเราก็วัดลง หนึ่งเซนติเมตรค่ะเรากำหนดจุดไว้เป็นจุดที่สิบสอง แล้วก็จากจุดที่หนึ่งถึงสิบ ส่วนที่หนึ่ง เราก็วัดไว้นะคะกำหนดจุดไว้สองเซนติเมตร จุดที่สิบสามก็คือครึ่งหนึ่งของแปด ตรงนี้ค่ะส่วนที่แปดอะค่ะ เราก็ครึ่งหนึ่งเราก็ใช้ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใช้ไม้ ไม้บรรทัดโค้งนะคะ เอ่อให้ดูจุดที่สิบนะคะ จุดที่สิบถึงจุดที่สิบเอ็ดนะคะ เราโค้งให้เชื่อมให้เส้นเชื่อมติดกันนะคะ ช่วงนี้มันจะสำคัญนะคะเพราะว่ามันเป็น โคนแขน โค้งเลยค่ะ ให้เชื่อมติดกันเลยค่ะ พอจุดสิบ จุดสิบ สิบเอ็ด เราโค้งได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มา สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เราก็วางไม้โค้งอีกค่ะ ให้เส้นเชื่อมกันนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ พอจุดที่หนึ่งถึงสิบ เราก็เปลี่ยน เส้นอีกค่ะ เราก็โค้งอีก สิบ สิบ มาที่ สิบสามนะคะ เราก็โค้งอีก เราก็วางให้เส้นเชื่อมกันนะคะ ก็จะได้โค้งเป็นรูปแขนเสื้อนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าช่วง รอบแขนของเรานี่เป็นแขนสั้นนะคะ ช่วงนี้เราก็ตีเข้าสักสองเซนติเมตร สองเซนติเมตรนะคะ เราก็ตีเข้ามาค่ะเป็นรูปแขน ทั้งสอง ทั้งสองด้านนะคะ จะเห็นได้ว่า จะเป็นรูปแขนเสื้อ เรียบร้อย เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูชัดๆ ทีนี้เรามาวัดดูนะคะว่าได้เท่าไหร่ เราก็วัดในส่วนที่เราโค้งอะค่ะ เนี่ยก็จะได้ห้าสิบเซนติเมตร ก็จะพอดีกับแพทเทิร์นที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ สี่สิบแปด ครึ่ง แล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดออกมาในส่วนที่เราโค้ง สองจุดห้า เซนติเมตรนี้เป็น เป็นชิ้นหน้านะคะ เราก็เขียนว่าเป็นชิ้นหน้า ในส่วนที่โค้งน้อยก็จะเป็นชิ้นหลัง พอเราตัดออกมานะคะ ก็จะได้ เป็นแขนเสื้อแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ ลองทำดูนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเกิดความชำนาญไปเอง เนี่ยค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง เอ่อ ถ้าใครแขนประมาณ วงแขน สี่สิบ ก็ วัดช่วงนี้ประมาณสักสามสิบ ใครวงแขนสี่สิบสองก็ประมาณ สามสิบสาม ประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นสำเร็จรูป ไว้เลยนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันจะมี แขนเสื้อ อาจจะเป็นแขนเสื้อสี่เหลี่ยมนะคะลองมาทำดูหลายๆแบบอะค่ะแล้วแต่ชอบแบบไหนแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ